งามงามพี่น้อง ดอกนี้สมาสีงามแต่พี่น้อง โอ้ยผู้ดะสีงามคักจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ปีนขึ้นมา หมองทั้งๆภูเขาสั้นๆเขาเจ้าบ่ปีนขึ้นมาจ้ะพี่น้อง มันเหลืองตัดออกจ้ะ ป๊าดพี่น้องพุ่นน่ะ งามงาม ไปเบิ่งพุ่นจะแม่นดอกนั่นแม่นดอกหนึ่งบ่บ่มั่นใจไปเบิ่งก่อนจ้ะ แม่นจ้ะพี่น้องแม่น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  กำลังงาม มีผู้เฒ่าเพิ่นมาหาได้จ้ะสองคนผู้หญิง บ่ได้เฮ็ดจักดอก เพิ่นออกแต่ว่าแต่ว่าเหย้าเข่าแหม เขาเจ้าบ่หม่นนะเขาเจ้าบ่ซอกแซกเขาเจ้าเลยบ่ได้ นี่เหย้าได้หลายแล้วเด้ นี่จ้าพี่น้องไปต่อกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องอย่าพาพี่น้องเข้าป่า รอบแรง รอบแรงแดดดีจ้ะมื้อนี้แดดดีแต่ว่ากะ มีบดอยู่จักหน่อย ช่วงนี้กะบดจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าบดหรือว่าฝนสิมากกะบ่รู้ <laughs> พี่น้องอย่าพอเห็ดสองดอกอย่าพอเห็ดผึ้งหวานสองดอกจ้ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันจ้า โอ้ย กะพากันมาเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ศูนย์ว่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ทากกินจนสิเบิดล่ะ นี่ อีกดอกหนึ่งจ้า นี่จ้ะพี่น้องอุ้ย แต่มันเกิดอยู่เลิก ตัดขาน้ำกันจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง โอ้ยพุดะขาวดีแท้ ดอกนี้ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องงาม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  ทั้งดอกกระทากกินจนสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะ จักทากจักกุจีแน่ โอ้ยพุ่นน่ะเหลือง นี่ทากเข้าไปอยู่ข้างใน ปาดนังเดืองมันออกจากพี่น้อง มันเหลือง โอ้ยแต่มันสกปรกเนาะ <laughs> จ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกฝรั่งพี่น้อง อุ้ย รับถือตาก <laughs> ออกบ่หลายเนาะออกบนละดอกสองดอก บนละดอกสองดอกจ้ะพี่น้องมีบ่หลาย ดอกนี่เด้อ อึ๊บ แม่พี่น้องดอกนี่ก็ได้ อยู่เคิงหนึ่ง เหลือจากทากกิน เดี๋ยวหาหมูบ่มีแม่ ปีกายนี่ออกหลายได้ล่ะหลายดอกอยู่ เอ๊ะจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า อุ้ยงาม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  โอ้ยตัดออกหลายแท้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า เอา นี่ก็สิเอาจ้ะพี่น้องแย่งทากก่อนจ้า <laughs> แย่งทากก่อนจ้ะพี่น้องโอ้ยดอกหลุดเบิดละจ้ะพี่น้อง แย่งทากก็ได้ นี่จ้ะ แย่งทากกะตะแม่นแย่งทากคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปต่อเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ มันเห็ดอันนี้นะจ๊ะพี่น้อง เราสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ โอ้ยหักไว้แท้ นี่จ้ะพี่น้องขามันกินได้จ้ะพี่น้องเป็นขาสีน้ำตาลกินได้เนาะ ทาก นี่จ้ะ ช่วงแรง มาบ่ค่อยมีเห็ดปานใดจ้ะพี่น้อง ก็เขาเจ้าก็หาเบิดมือมื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้องแดดดีดี แดดแดดบดบดนั่นล่ะแต่ว่าอากาศดีนั่นล่ะจ้ะมื้อนี้ สิแกงหน่อไม้สิเก็บใบอันนั้นไปนำ เก็บใบอัน หญ้าเอ็นยืดไปนำ นี่จ้ะพี่น้อง เนาะถ่ายรูปจักหน่อยกันนะ <laughs> อ่อนซ้อนมันเหลืองไอ้ห้อย โอ้ย ได้แต่ดอกก็มีนังอัน ปล่อยให้แก่กว่านี้ก็บ่แซ่บเด้อล่ะจ้ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ แล้วว่าสิมาหาเอาเห็ดอันเพิงขาแดงพี่น้องบานเบิด แกงเห็ดรวมใส่หน่อไม้เนาะ จ้ะพี่น้อง ดอกมันงามอยู่เด้ โอ้ย จ้ะพี่น้องเบิดล่ะ บูละจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอันเนี้ย ขามันเน่า โอ้บ่เอาดอกจ้ะพี่น้องขาเน่า เห็ดไข่มุก ส่วนมากขาเน่าเบิดพี่น้อง มาโรนีจ้ะพี่น้องเห็ดมาโรนีเกิดแล้วจ้ะมาโรนี เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ กล่องมันหมุน เบิ่งดอกน้อยๆมันจ้ะพี่น้อง เอามาไว้กับดอกใหญ่ๆสักก่อน ดอกใหญ่ๆมันจ้ะพี่น้องดอกนี่ อย่ามาเอาดอกพี่ก่อนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาโรนี เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออย่าเสียบกล่องก่อน ต้องเอาขาหนีบอันกระตาไว้จ้ะพี่น้องเพราะว่ามันคอย เดี๋ยวได้จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกรุดเนี่ยโอ้ย มืดแต่น้อ โอ้ยเน่า ถือฝนหลายเน่า จ้ะพี่น้อง มาโรนี่ โอ้ยพี่น้องเอาได้บ่น้อนี่ ได้แตะขาบ่ขากับบ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปเลยจ้ะไปต่อเลยจ้ะ เก็บเอาหญ้าเอ็นยืดไปใส่แกงเห็ดก่อนจ้ะพี่น้องอยู่กลางหนทางดอกจัดตากะสิเก็บเอาไปแช่น้ำไว้ แล้วก็สิไปเอาอัน แล้วก็สิไปเอาอัน ใบข้าวโพด ใบบักอื้อยองใส่น้ำกัน เป็นยาเนาะพี่น้อง เห็นอยู่กลางหนทางหลายหลายจ้ะพี่น้องมีแต่หญ้าเอ็นยืดด้วยเนี่ย อันที่เอาไปลองไว้เอาไปยองไว้กะ ไปปั้นไว้กะใส่แกงเห็ดเบิดแล้วพี่น้อง ก็เลยได้มาเก็บเอาไหม หวยรายการเง่าแท้นี่ ใบนี้งามแต่ ใบเอ็นยืด ตัวแม่แต่พี่น้องอันนี้ เป็นดอกละได้ล่ะพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ดอกมัน เนี่ยจ้ะพี่น้องดอกมัน เป็นดอกแล้วเนี่ย เนี่ยดอกเถาเราก็มี เนี่ย เดี๋ยวเย้าเก็บก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปมันสิยาวมีคนปั่นจักรยานมา จ้า จ้าพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเป็นภูเขาขึ้นจังซี่จ้ะพี่น้อง ขึ้นสั้นกิ่งดิงผุนเด้อจ้ะเด้อพุ่น พุ่น เย้าพาปีนขึ้นไปได้เฮ็ดเพิงหลายดอกรู้จ้ะ กา สิพาเมื่อละจ้ะบัดนี้พี่น้องรอบแรงกะ นี่จ้ะ ชั่วโมงหนึ่งจ้ะพี่น้องย่างวนไปวนมาชั่วโมงหนึ่ง ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดเพิงก็ได้หลายดอกอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องกับพ่อกันคลิปไหมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะมื้ออื่นจักสิไปไสดอกจ้ะมื้ออื่นก็ได้ ว่าสิมีเฮ็ดบ่บูตากะสะเลาะคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้ะเอออัน เฮ็ดไข่มุกบ่ได้ถ่ายจ้ะพี่น้องถ่ายยามใดพ้อแต่ดอกอันเอาบ่ได้ก็เลยบ่ถ่ายจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้องเมื่อบ้านจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้า